รู้ได้ไงอ่ะ
มีการเช็คเรื่องจริงเรื่องจริงไหมคะ
ฮะ รู้ได้ไง
มีกระแสข่าว
ข่าวออกมา
เหรอ
เป็นจริงตามนั้นไหมคะว่า ท่านอนุทินแล้วก็คุณเนวินเข้าบ้าน
ไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็ไปประจำอยู่แล้ว แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
หมายถึงท่านเนวินไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็ผมก็ชวนไป เหมือนเดิม
ก็
นัดกันวันหยุด
ไปเคลียร์กันสิ่งที่ค้างคาใจกันมา
พอดีอยู่กันพอดี อุ้ยคุยตั้งหลายเรื่อง ไม่มีอะไรคุย ลมฟ้าอากาศคุยงานบ้างขอคำแนะนำท่านบ้าง ในฐานะที่ท่านก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ แต่
มีสัญญาใจอะไรกันไหมคะรอบนี้ที่คุยกัน
มันก็ไม่มีคนอื่นเนาะ
มีสัญญาใจอะไรไหมคะ
ใครหลุดออกมาเนี่ย
มันไม่
เห็นมีรายงานข่าว
ใครข่าวมาจากไหนยังไม่เห็นเลย
เป็นไรค่ะหลุดมาแล้ว
แต่ก็เป็นเรื่องจริงแล้วใช่ไหมคะ
ก็
หลุดมาแล้วไม่เป็นไรค่ะ
โถก็ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็พูดอยู่แล้วว่าจริงๆเนี่ยถ้า เป็นไปได้ก็อยากจะไปพบกันทุกเดือน เป็นเรื่องปกติ
ครับ
หมายถึงที่ไปเนี่ยเพิ่งจะไปในช่วงระยะเวลา
ก็ไปตั้งแต่ ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรานี่ก็กุมภาเห็นไหมก็ไปทุกเดือน
ท่านทักษิณแนะนำอะไรบ้างไหมครับ
ก็เวลาผมถามอะไรท่านก็ให้คำแนะนำดีๆเสมอ
เห็นว่าหนึ่งในเรื่องหารือมีเรื่องของ Entertainment Complex พนันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ทุกเรื่องแหละ เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่อง นโยบายรัฐบาลเรื่องอะไรก็ไม่หารือก็คุยกันไปคุย ใช่ไหม
มีเรื่องต้องเคลียร์ใจไหมคะเพราะที่ผ่านมาก็มีข่าวเรื่องรอยร้าวต้องเคลียร์ใจอะไรระหว่างสองพรรคภูมิใจไทยเพื่อไทย
ไม่มีคือเพราะผม เขาเรียกอะไร คุยกับทางท่านนายกทักษิณ เป็นประจำอยู่แล้วไม่ คุยโทรศัพท์ก็คุย ไลน์คุยอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็ไม่เคยมีอะไรที่เป็นปัญหา
แล้วหลังจากนี้หลังจากที่เข้าไปคุยแล้วหลังจากนี้จะมีประเด็นมันออกมาอีกไหมคะว่าภูมิใจไทยก็ขวางเพื่อไทยมีรอยร้าวมีปัญหากันตลอดจะได้เห็นประเด็นเหล่านี้ออกมาอีกไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะ ภูมิใจไทยเคยขวางอะไรเพื่อไทยน้องพูดเนี่ยพูดแบบนี้ก็เอาอีกแล้ว
หมายถึงว่าประเด็นต่างๆตั้งแต่หลายประเด็นที่ไม่เห็นด้วยต่างๆนานาค่ะที่ผ่านมา
เสี่ยมคนให้ชนกันอีกแล้ว ไม่เห็นด้วยก็หารือกันแล้วก็หาข้อสรุปได้ทุกครั้งใช่ไหม อย่าง เรื่อง ร่างกฎหมาย Entertainment Complex นะตอนแรกก็ ร่างมาปุ๊บก็ ทางกระทรวงการคลังบอกให้ท่านนายกรักษาการกฎหมายคนเดียว ใช่ไหมกระทรวงมหาดไทยก็ไปกราบเรียนชี้แจงท่านนายกว่ามันมีเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคารความปลอดภัยอะไรทั้งหลายทั้งปวง ถ้าท่านนายกรักษาการคนเดียว มันอาจจะ หนักเกินไปอะไรท่านก็ เห็นด้วยในที่สุดร่างล่าสุดมันก็มีให้กระทรวงมหาดไทยร่วมรักษาการ ใช่ไหมมันก็เราก็ทำงานด้วยกันไม่ใช่ว่าโอ้โหจริงๆเนี่ย ถ้าเราแบบไม่ใช่ทีมเวิร์กนะ ไม่ห่วงกันนะให้ท่านรักษาการคนเดียวไปเลยยังไงเนี่ยกระทรวงมหาดไทยมีบทบาทอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมายการพนันไม่ต้องห่วงแล้วครับต่อให้รักษาการหรือไม่รักษาการแต่เราก็ต้องไป สปิริตการอยู่ด้วยกันก็คือต้องไปร่วมรับผิดชอบด้วยกัน นะมีอะไรจะได้แบบแบ่งเบาภาระแล้วก็ท่านนายกภาระอย่างอื่นมากมายใช่ไหม จะมารู้เรื่องในรายละเอียด กฎหมาย แต่ละฉบับได้ยังไงอันนี้ก็คือการพิสูจน์ให้เห็นว่าเราก็ทำงานด้วยกันด้วยความห่วงใยด้วยความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน
ท่านทักษิณให้คำแนะนำเรื่อง Entertainment Complex ยังไงบ้างอะ
ก็นี่ไงก็ไปพูดคุยอย่าง Entertainment Complex เนี่ยมันร่างมาตั้งนานแล้วแล้วก็เป็นร่างของกฤษฎีกา ใช่ไหมอย่างเรื่องมันมีเรื่อง50 ล้านบาทอยู่ ใช่ไหมมีเรื่อง50 ล้านบาทอยู่ ถ้าร่างนี้เข้ามาครม.เมื่อไหร่ครม.จะไปตัดออกก็เดี๋ยวก็ไปแย้งกับกฤษฎีกา หรือจะ อะไรก็แล้วแต่ก็ อาจจะ ให้เขาไป ศึกษากันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าให้สภาไปรับหลักการแล้วก็ตั้งคณะกรรมาธิการ แล้วก็ แปรยติกันไปมันก็เป็นกฎหมายของสภาในที่สุด
แสดงว่าสัปดาห์หน้าก็อาจจะเห็นพรบทั้ง Entertainment Complex
อันนี้อยู่ที่ท่านนายกก็ได้กราบเรียน
นะ
มัน ที่ มันกำลังจะรอเข้าอยู่นะก็มี Entertainment Complex ถูกไหมครับแล้วก็มีเรื่องของการพนันออนไลน์ แต่ผมก็ได้กราบเรียนท่านนายกไป นะครับว่า ถ้าจะเอาสองฉบับนี้เข้าเนี่ย ก็ควรจะ เร่ง เอาร่าง การเพิ่มโทษการพนัน เถื่อน เข้าไปก่อนด้วยเพราะมันจะได้รองรับกัน ถ้าเราจะทำให้การพนันถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นคนที่ยังจะทำผิดกฎหมายต้องมีโทษหนักตอนนี้โทษการพนันนี่กระจิ๋วเดียวทั้งผู้เล่นผู้จัดใช่ไหม ผู้เล่นนี่แทบไม่มีโทษเลยอ่ะ คืนเดียวก็ ลงทะเบียนลงประวัติลงบันทึกประจำวันก็กลับบ้านแล้วพรุ่งนี้ก็มาเล่นใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มโทษตรงนี้แหละอันนี้เพิ่มโทษตรงนี้มันจะมีโทษที่หนักขึ้น นะถ้า เล่นการพนันที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายจะมีโทษจำคุก นะ แล้วก็ยึดทรัพย์ แล้วก็ กฎหมายฟอกเงินอะไรต่างๆก็เข้าไปด้วย อันนี้นี่ก็ อันนี้คือข้อเสนอ ก็ เห็นว่าท่านนายกก็ยังไม่บรรจุ ไอ อีกสองฉบับเข้า ไอตัว ออนไลน์กับตัว Entertainment Complex นะครับก็เดี๋ยว ไม่ทราบว่าท่านจะบรรจุเข้าเมื่อไหร่
มันควรจะออกมาพร้อมๆกันใช่ไหม
อันนี้ต้องถามอยู่ที่ดุลพินิจท่านนายกเราผมไปก้าวล่วงไม่ได้แต่เราก็ให้ข้อมูลกราบเรียนท่านนายกไป ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีฮะ
ได้มีการพูดคุยเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยไหมคะ
โอ้ยตรงนั้นไม่ต้องพูดหรอกเพราะว่าเราเชียร์กันมา ตั้งแต่วันอังคารที่เราไปกินที่โอเรียนเต็ลแล้วใช่ไหม วันนั้นเรายังไม่ทราบว่าท่านนายกจะโดนแต่ท่านเดียวแต่พอวันรุ่งขึ้นพอท่านนายก ถูก อภิปรายคนเดียว พวกเราผมก็ออกมาให้ความมั่นใจ ว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยสนับสนุนท่านนายก เต็มที่นะครับ
เสียงโหวตนี่คือจะทั้งพรรคเลยไหมคะเสียงโหวต
อย่างพอเป็นคุณ
อย่างวันนั้นนะสมาชิกพรรคภูมิใจไทยห้ามลาห้ามขาด รัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยทั้ง8คนจะต้องอยู่ในสภาเตรียมข้อมูลแล้วถ้าตรงไหนที่ถูกพาดพิงก็ต้องตอบให้เราจะไปหวังให้ท่านนายกตอบคนเดียวก็ไม่ได้ เพราะท่านจะไปรู้เรื่องรายละเอียดได้ยังไงใช่ไหมแต่ว่าถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะตอบเอง รัฐมนตรีทุกคนก็จะต้องเตรียมข้อมูลเตรียมข้าราชการที่เกี่ยวข้องให้ นำเสนอข้อมูลให้ท่านนายกได้ทราบเราก็ มีการเตรียมตัวในการสนับสนุน นะครับท่านนายกรัฐมนตรี อย่างเต็มที่
วันนั้นนายกบอกว่าได้ส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าพรรคร่วมทุกท่าน
นี่ท่านก็พูดสนุกตลกไปงั้นมั้ง มีใครกล้าไม่ช่วยเอ้า ใช่ไหมมันเป็นสปิริตอยู่แล้ว ท่านก็เอ๊ะถ้าจำไม่ได้ท่านก็ส่งเป็นไอ้สติ๊กเกอร์อะ จำไม่ได้นะแต่ไม่ได้แบบโอ้ขอให้ทุกท่านนายกไม่ทำหรอกครับ โอ้ใครปล่อยให้ท่านนายกทำอย่างนั้น ผมก็ต้องโทรไปกราบเรียนบอกท่านต้อง unsend แล้วไม่มันเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี
พออภิปรายท่านนายกคนเดียวเวลาที่เหมาะสมในวันสำหรับวันอภิปราย
คืออย่าไปคิดว่าอภิปรายท่านนายกคนเดียว นายกโดนคือรัฐบาลโดน ใช่ไหม
ค่ะ
รัฐบาลโดนก็คือเนี่ยรัฐบาลเนี่ยรัฐมนตรีทุกคนก็โดนนายกไม่มีกระทรวงนะ
แต่ว่าฝ่ายค้านก็ไม่ได้ระบุ
ถ้า
ทั้งคณะนะคะและคณะไม่ได้ระบุและ
แต่นโยบายนายกรัฐมนตรีมันขับเคลื่อนโดยใครอ่ะ ใช่ไหมกระทรวงไหน ก็ยัง มีพาดพิงหลายเรื่องใช่ไหมว่ากระทรวงนั้นจะ โดนกระทรวงนี้จะโดนใช่ไหมแล้วก็บอกว่าท่านนายกต้องชี้แจงเอง ท่านนายกก็พร้อมที่จะชี้แจงเองก็ถ้าท่านจะชี้แจงเองเราก็เตรียมข้อมูลให้ แต่ถ้าเกิดพาดพิงเช่นมาพาดพิงชื่อรัฐมนตรีพาดพิงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ตามรัฐมนตรีคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์พาดพิงมันก็ไม่ได้มีกฎอะไรที่ว่า จะห้าม มาชี้แจงนะ
ครั้งนี้ลุงป้อมอภิปรายด้วยหวั่นไหวไหมคะรัฐบาล
อ๋อเหรอหลวงพ่อก็ดีเพราะไม่ได้เห็นท่านในสภามานานแล้วก็ดีคิดถึง
คือเห็น
คาดหวังไหมคะ
เราต้องให้ความ เคารพ กับ คำอภิปรายของสสทุกคนนะครับถ้าวันนี้ท่านนักข่าวถามถึงท่านพลเอกประวิตรท่านก็เป็นสสนะใช่ไหมแล้ว ระดับท่านเนี่ย พูดอะไรมาก็ต้องมีน้ำหนัก
ในฐานะ
ถึงแม้ว่าจะสั้นจะยาวก็มีน้ำหนัก
ทำงานร่วมกันมานี่คือจะรู้สึกไงบ้างคะเกรงๆไหมหรือว่า
มันบทบาทหน้าที่ วันนี้ เราเป็นบทบาท รัฐบาลแล้วคนที่ถึงแม้ว่าคนที่เราเคยทำงานร่วมกันมาแต่วันนี้ถ้าท่านไป มีบทบาทเป็นฝ่ายค้านเราก็ต้องรับฟังแล้วก็ชี้แจง มันแค่นี้เองนะ ฝ่ายค้านซักฟอกรัฐบาลชี้แจงชี้แจงได้ก็รอดชี้แจงไม่ได้ก็ไม่รอด ถึงแม้จะรอดมือก็ไม่รอดสังคมเพราะฉะนั้นเราสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องชี้แจงให้ได้แล้วก็นำ ข้อเท็จจริง ออกมาตีแผ่ให้มากที่สุดซึ่งอย่างในส่วน ของ หน่วยงานที่ผมกำกับดูแลอยู่ทั้ง4กระทรวงเราพร้อมอยู่แล้ว รัฐมนตรีคนไหนไม่พร้อมผมก็ตัดสินรัฐมนตรีในส่วนของผมได้นะครับต้องพร้อมอะ ไม่อยู่ก็ไม่ได้นะไม่อยู่ ก็ one way ticket พูดถึงรัฐมนตรีภูมิใจไทยนะคนอื่นไม่เกี่ยวกับผมนะ
เห็นข้อมูลของลุงป้อมที่จะมาอภิปรายจะทำให้รัฐบาลสั่นสะเทือนถึงขั้นยุบสภา
ก็ต้องฟังท่านอภิปรายก่อน เราไม่รู้ว่าท่านมีข้อมูลอะไรบ้างแต่ถ้าข้อมูลก็อย่างที่เรียนอย่าไป ของพวกนี้มันโกหกไม่ได้ คนที่อภิปรายเขาก็ต้องมีหลักฐาน ใช่ไหม คนที่ชี้แจงก็ต้องแก้ต่าง เราก็ต้องแก้ต่างแล้วก็ มันก็อยู่ที่ วิธีการของแต่ละคนครับ
ในการอภิปรายเนี่ยจะเห็นภาพสสพรรคภูมิใจ